ข่าวนะคะมาที่หนุ่มคนนี้ค่ะน้องรอน เอ เอฟ หรือรอน ภัทรภัทรพลนะคะต้องบอกว่าคนนี้นี่สปิริตแรงกล้ามากคือมีไข้ก่อนวันเกิดหนึ่งวัน
อ่าฮะ
แต่ก็ไปร่วมงานวันเกิดนะคะที่แฟนคลับเนี่ยเขาปิดร้านอาหารเลี้ยง
อ๋อ
คือเมื่อวันเสาร์เนี่ยอายุครบ ยี่สิบห้า ปีเบญจเพสพอดีเลย
ของรอนนี่เพิ่งยี่สิบห้าเองเหรอ
ยี่สิบห้า ก็บอกรอนเบญจเพสนี้รอนแรงมากเลยนะเพราะว่าก่อนวันเกิดเพียงหนึ่งวันน่ะเป็นไข้ไข้ขึ้น
อ่าฮะ อืม
สามสิบเก้าจุดเจ็ด อ่ะถึงขั้นกับขอคุณหมอคือพออาการดีขึ้นก็ขอคุณหมอเนี่ยออกมาเพื่อทำบุญกับแฟนคลับเพราะว่าปีนี้เขาได้เอาโครงการคู่บุญข้าวไรซ์บัดดี้เนี่ยมาร่วมทำบุญกับแฟนคลับเพื่อมอบเงินให้กับโรงเรียนบ้านขมิ้นจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้เงินไปกว่า
โอ้โห
หกหมื่น บาทเลยเพื่อให้ทางโรงเรียนได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไปคุณครูที่มารับเงินนี้แบบซึ้งมากบอกว่าไม่คิดว่าจะให้ความสำคัญกับโรงเรียนที่ยากไร้ขนาดนี้ซึ่งในงานวันเกิดของรอนเมื่อวันเสาร์เนี่ยก็ยังถือโอกาสร้องเพลงเปิดมินิคอนเสิร์ตขนาดไม่สบายนะเปิดมินิคอนเสิร์ตแล้วก็ยังได้เพื่อนซีเนี่ยน้องปรางกนรันที่เล่นละครด้วยกันมาตั้งแต่เรื่องแรกน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์จนล่าสุดถึงบางระจันที่ทั้งคู่เล่นเป็นพี่น้องกันเนี่ยฟักกับเฟื่องเนี่ยก็มาเซอร์ไพรส์เล่นไวโอลินเราไม่เคยเห็นปรางเล่นไวโอลิน
อ๋อ ปลา เท่มากอ่ะเออ
ช็อกมากอะไปดูรอนกับปรางเขาโชว์มินิคอนเสิร์ตด้วยกันนิดนึงค่ะ
ครับ
พยายามจับให้เป็นคู่จิ้นกันนะคู่นี้เป็นเพื่อนกัน
อ๋อเหรอ อ๋อเป็นเพื่อนเหรอไม่
เป็นเพื่อนเพราะว่าเล่นละครเรื่องแรกมาด้วยกันคือน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์จนมาถึงเรื่องล่าสุด
กำลังว่าจะแซว น้องใหม่นี่นานเหมือนกันนะใช่ไหมเออ
นานมากใช่ค่ะแล้วก็มาถึงช่วงเซอร์ไพรส์กับเค้กวันเกิดนี่ก็น่ารักมากมีตุ๊กตาน้ำตาลปั้นเนี่ยเป็นรูปรอนแบบวัยต่างๆให้รอนนะคะแล้วถึงตอนเป่านี่คืออยากบอกตอนเป่านี่หลายคนแกล้งอ่ะ
ครับ อืม ทำไมอีกอะ
ทำไม คือเป่าเท่าไหร่ก็ไม่ดับทุกคนเอ๊ะ
อ๋อ
จะไหวไหมเจ้าของวันเกิดเนี่ยเป่าเท่าไหร่ไม่ดับ
เขาไม่สบายนะ
เขาไม่สบายจะต้องพากลับไป admit อีกรอบไหมคือเป่าอยู่นานมากนะคะเรียกว่าเป็นบรรยากาศความประทับใจในวันเกิดซึ่งรอนเองก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบจัดกิจกรรมอย่างเงี้ยมาต่อเนื่องถึงเจ็ดปีแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่คอยอยู่เคียงข้างตลอดในชีวิตเขานะคะเอาไปฟังสัมภาษณ์น้องรอนกันค่ะ
ผมรู้สึกว่าผมโชคดีนะครับที่ที่มีแฟนคลับที่เขา เขารักในสิ่งที่ตัวตนเราเป็นนะครับบางทีผลงานออกมายังไม่ทันดูเลยนะเชียร์แล้วครับเชียร์แล้วแล้วเขาก็ลุ้นครับลุ้นกับเรามาตลอดในเรื่องของตัวเรื่องของตัวงานเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยครับเขาก็อยากให้เราประสบความสำเร็จครับก็ต้องต้องขอบคุณครับขอบคุณแฟนคลับหรือว่าแฟนละครต่างๆขอบคุณช่องสามด้วยที่ที่ให้โอกาสผมครับก็ไม่คิดครับว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสได้เป็นนักแสดง ใช่จนจนทุกวันนี้ก็เป็นเป็นอาชีพที่เราก็ทำมาหากินแล้วก็ได้มีชีวิตอยู่ได้เลี้ยงดูครอบครัวด้วย ปกติไม่ค่อยไม่ค่อยได้ซื้ออะไรให้ตัวเองเท่าไหร่ครับ ก็เอาเป็นว่าผมผมอยากทำงานครับ ก็ขอให้ขอให้มีงานเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็มีมีโอกาสได้ทำงานแล้วก็ได้ได้เลี้ยงดูครอบครัวแบบนี้ ผมก็มีความสุขแล้ว
อ่ะถ้ารอนคิดว่ายี่สิบห้าพิเศษใช่ไหม
ครับ
แม่ก็ให้รอน มีงานมีการเยอะๆเป็นที่รักใคร่ของผู้ใหญ่แล้วก็เป็นเด็กดีคิดดีทำดี
ครับ สาธุครับแม่
ให้เขาตั้งใจทำงานนะฮะก็ไม่มีอะไรครับให้ให้งานแสดงอะไรให้เขาทำให้ได้ไปตลอดนะฮะครับ
อืม
อืมเป็นพรที่เหมือนกับพ่อกับแม่เราเลยอ่ะขอให้มีงานเยอะๆนะลูก
ใช่ค่ะแล้วก็
<laughs> เออเป็นพรที่ฮิตที่สุด
และเค้กที่เห็นนี้ก็เป็นเค้กจากนายประวิทย์ที่ส่งให้รอนด้วยในวันเกิดรอนนี้ก็ฝากขอบคุณเพราะว่าทุกๆปีเนี่ยก็ได้เค้กจากนายตลอดด้วยซึ่งถามว่ารอนปีนี้ได้เค้กกี่ก้อนนะเขาบอกโดยปกติเฉลี่ยแล้วปีหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสิบก้อน
อ่า อืม
ถามว่าจะกินยังไงสิบก้อนหมดก็จะมีมาแบ่งแฟนคลับแล้วก็แบ่งเพื่อนบ้านรับประทานส่วนแฟนละครก็ติดตามผลงานของน้องรอนได้บางระจันนะคะกับบทพ่อฟักเขาบอกว่ากำลังเข้มข้นเลยตอนนี้กำลังสู้ศึกกันอย่างสุดแบบว่า
อื ม
แสดงพลังสามัคคีของชาวบ้านบางระจันค่ะ
ครับ
และ